ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Ride Review วันนี้เราจะพาคุณดิ่งลึกไปกับหนึ่งในข่าวด้านกลาโหมที่สร้างแรงสะเทือนมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือข่าวการเปิดเผยว่ารัสเซียได้ส่งมอบขีปนาวุธข้ามทวีป-28 รูปีให้กับประเทศไทยข้อมูลนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วและกลายเป็นที่ถกเถียงกันในหลายวงการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมดุลอำนาจในภูมิภาค สมรรถนะด้านยุทโธปกรณ์ค่าใช้จ่ายและแน่นอนว่าผลกระทบในระยะยาวต่อทั้งไทย รัสเซียและภูมิรัฐศาสตร์ในเอเชียข่าวนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการซื้อขายอาวุธธรรมดา แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงระดับยุทธศาสตร์ที่อาจจะกำหนดอนาคตด้านความมั่นคงของภูมิภาคนี้ไปอีกหลายสิบปี ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะว่า-28 รูปีคืออะไรขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกเรียกโดยนาโตว่า Satan2 เป็นขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นใหม่ที่รัสเซียพัฒนาขึ้นเพื่อทดแทน R36M รุ่นเก่า-28 รูปีถือเป็นหนึ่งในระบบส่งอาวุธนิวเคลียร์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก สามารถบรรทุกหัวรบแบบ MIRVs หรือ Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle ได้ซึ่งหมายถึงการยิงครั้งเดียวสามารถแยกหัวรบออกโจมตีหลายเป้าหมายพร้อมกัน ระยะยิงของมันคาดว่าสามารถพุ่งได้ไกลกว่า 18,000 กิโลเมตร เรียกได้ว่าสามารถโจมตีได้เกือบทุกจุดบนโลก และหัวรบหนึ่งลูกสามารถมีอานุภาพทำลายล้างหลายร้อยถึงหลายพันกิโลตัน เมื่อเทียบกับระเบิดที่ฮิโรชิมาซึ่งมีเพียง 15 กิโลตันหัวรบของ-28 รูปีนั้นมีพลังมากกว่าหลายสิบเท่า เมื่อเราจินตนาการว่าประเทศไทยได้รับเทคโนโลยีระดับนี้ การเปลี่ยนแปลงก็ชัดเจนประเทศไทยในอดีตไม่ได้มีการพัฒนาอาวุธข้ามทวีปมาก่อน กองทัพมุ่งไปที่การเสริมสร้างกองทัพอากาศ เรือรบและระบบป้องกันระยะใกล้แต่การมี-28 รูปีถึง 10 ลูกในครอบครองเท่ากับไทยก้าวกระโดดจากประเทศที่มีกำลังป้องกันระดับภูมิภาคไปสู่ประเทศที่ครอบครองหนึ่งในขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลก คำถามใหญ่ที่ตามมาคือราคาของระบบนี้อยู่ที่เท่าไหร่-28 รูปีไม่ใช่อาวุธราคาถูกแต่ละระบบมีค่าใช้จ่ายหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ มีการประเมินว่าราคาต่อหน่วยอาจอยู่ระหว่าง 150 ล้านถึง 200 ล้านดอลลาร์ เมื่อรวมค่าฝึกค่าบำรุงรักษาและโครงสร้างพื้นฐานค่าใช้จ่ายรวมขององค์การซื้อ 10 ลูกอาจสูงถึง 1.5 ถึง 2,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นดีลด้านการป้องกันประเทศที่แพงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย เทียบได้กับการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่หรือโครงการเรือดำน้ำขนาดใหญ่ คำถามที่ 2 คือทำไมไทยถึงเลือกอาวุธนี้และทำไมรัสเซียถึงยอมขายคำตอบอยู่ที่สมดุลทางภูมิรัฐศาสตร์ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเป็นเวทีแข่งขันของมหาอำนาจ จีนขยายอำนาจในทะเลจีนใต้สหรัฐอเมริกาสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่งกับฟิลิปปินส์ สิงคโปร์และออสเตรเลียขณะที่เวียดนามและอินโดนีเซียลงทุนในเรือดำน้ำและขีปนาวุธรุ่นใหม่ ประเทศไทยซึ่งตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ระหว่างจีนและอินเดียจึงพยายามรักษาสมดุล การซื้อ-28 รูปีจากรัสเซียจึงไม่ใช่แค่การเสริมกำลัง แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าประเทศไทยพร้อมจะเดินเส้นทางของตนเอง ไม่ขึ้นตรงต่อสหรัฐอเมริกาหรือจีนเพียงฝ่ายเดียว มาว่ากันต่อถึงสมรรถนะ-28 รูปีไม่ได้เด่นแค่ระยะและหัวรบแต่มันยังถูกออกแบบมาให้ฝ่าแนวป้องกันขีปนาวุธสมัยใหม่ได้ หัวรบสามารถติดตั้ง Glide Vehicle ที่มีความเร็วเหนือเสียงและสามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับของระบบป้องกัน เช่น THAAD หรือ Aegis ได้อย่างง่ายดายทำให้-28 รูปีมีความน่าเกรงขามในฐานะอาวุธที่แทบจะหยุดไม่ได้ ถ้าไทยมีแม้เพียง 10 ลูกก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนมุมมองของประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจที่คิดจะกดดันไทย แน่นอนว่านักวิจารณ์บางฝ่ายมองว่าขีปนาวุธระดับนี้อาจจะไม่จำเป็นกับไทย ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ได้เผชิญภัยคุกคามที่ต้องการอาวุธนิวเคลียร์ข้ามทวีป หลายคนบอกว่างบประมาณควรถูกใช้กับการป้องกันที่เป็นรูปธรรม เช่นเครื่องบินรบโดรนระบบไซเบอร์หรือกองเรือรบ แต่ในทางภูมิรัฐศาสตร์สัญลักษณ์มีความหมายการครอบครอง-28 รูปีแม้เพียงไม่กี่ลูกก็เพียงพอที่จะบอกให้โลกเห็นว่าไทยไม่ใช่ประเทศเล็กที่จะมองข้ามได้ หากมองไปที่ประเทศเพื่อนบ้านเวียดนามอินโดนีเซียและมาเลเซียต่างเร่งพัฒนายุทโธปกรณ์ของตนเอง หากไทยมี-28 รูปีจริงจะเกิดการแข่งขันด้านอาวุธครั้งใหม่ในอาเซียนอย่างแน่นอน ประเทศเหล่านี้อาจหันไปพัฒนาระบบป้องกันขีปนาวุธหรือจัดหาขีปนาวุธรุ่นใหม่มาถ่วงดุล และด้วยสมรรถนะที่เหนือกว่าของ-28 รูปีระบบป้องกันส่วนใหญ่ก็จะไร้ประสิทธิภาพ ทำให้เกิดความไม่มั่นคงในระดับภูมิภาค ผลกระทบอีกด้านคือความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา เพราะการซื้อยุทโธปกรณ์จากรัสเซียอาจทำให้ไทยเผชิญมาตรการคว่ำบาตรเช่นเดียวกับตุรกีที่เคยซื้อ S-400 สหรัฐอเมริกาอาจลดความร่วมมือทางทหารหรือกดดันทางเศรษฐกิจ แต่รัสเซียเองก็กำลังหาช่องทางเสริมอิทธิพลในเอเชียและการส่งมอบ-28 รูปีให้ไทยก็ถือเป็นชัยชนะเชิงยุทธศาสตร์ของมอสโก นอกจากค่าใช้จ่ายในการซื้อแล้วค่าดูแลและฝึกก็เป็นเรื่องใหญ่ ขีปนาวุธแบบนี้ต้องการทีมผู้เชี่ยวชาญ การซ่อมบำรุงและระบบควบคุมที่ปลอดภัยรัสเซียอาจต้องส่งที่ปรึกษามาช่วยประจำการในไทย ซึ่งจะเพิ่มค่าใช้จ่ายต่อเนื่องปีละหลายสิบล้านดอลลาร์ ในสายตาของประเทศมหาอำนาจอื่นอย่างจีน ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้การที่ไทยมี-28 รูปีจะเป็นเรื่องใหญ่ทันทีสหประชาชาติอาจแสดงความกังวลเรื่องการแพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ แม้ไทยจะยืนยันว่าหัวรบไม่ใช่นิวเคลียร์ก็ตาม แต่เพียงการมีระบบที่สามารถติดตั้งนิวเคลียร์ได้ก็เพียงพอที่จะดึงดูดความสนใจของโลก จากมุมมองด้านเทคนิค-28 รูปีถือเป็นสุดยอดขีปนาวุธยุคใหม่ด้วยความเร็วสูงสุดที่อาจเกิน 20 มัคการพุ่งทะลุแนวป้องกันและพลังทำลายที่ไม่อาจเทียบได้ การที่ประเทศไทยได้รับมันจำนวน 10 ลูกเท่ากับก้าวสู่ระดับเดียวกับมหาอำนาจทางการทหาร ในแง่ค่าใช้จ่าย 2,000 ล้านดอลลาร์สำหรับ-28 รูปีอาจแลกได้กับการซื้อเครื่องบินรบใหม่หลายสิบลำ หรือเรือพิฆาตทันสมัยแต่การเลือกซื้อขีปนาวุธนี้สะท้อนถึงการให้ความสำคัญกับการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์มากกว่าการป้องกันเชิงปฏิบัติ สรุปแล้วข่าวการที่รัสเซียส่งมอบ-28 รูปีให้ไทยถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์การทหารของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้-28 รูปีไม่ใช่เพียงอาวุธแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังและการข่มขวัญ ประเทศไทยอาจได้รับความเคารพและบทบาทใหม่ แต่ก็อาจต้องแลกด้วยค่าใช้จ่ายมหาศาลและแรงกดดันจากนานาชาติสำหรับรัสเซียนี่คือการขยายอิทธิพลในเอเชียและสำหรับอาเซียนนี่คือการเปลี่ยนสมการอำนาจที่จะมีผลไปอีกยาวนาน นี่คือการรีวิวเจาะลึกเกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของ-28 รูปีในบริบทของประเทศไทยเรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี เศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์อย่างเต็มรูปแบบ ติดตาม Auto Ride Review สำหรับการวิเคราะห์ลึกเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์และกลยุทธ์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลก เพราะทุกดีลทุกขีปนาวุธและทุกเครื่องบินมีเรื่องราวที่สะท้อนอำนาจความทะเยอทะยานและอนาคตของความมั่นคงโลก